สวัสดีครับวันนี้แล้วนะครับที่นักตบหนุ่มทีมชาติไทยทั้งสองชุดเลยนะครับจะต้องลงสนามในวันเดียวกันโดยเฉพาะทีมชุดใหญ่ที่ต้องเจอกับกาตาร์เพื่อชิงตั๋วไปเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีหน้าที่พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์กันในนัดแรกด้วยครับ ศึกวอลเลย์บอลชายชาเลนเจอร์คัพที่ประเทศกาตาร์ที่เป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์แปดทีมครับและจะเอาเพียงแค่หนึ่งทีมไปเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีหน้าซึ่งทีมไทยหักปากกาเซียนด้วยการคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup ด้วยการชนะบาเรนสามเซตรวดก็เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียผ่านไปเจอกับเจ้าภาพกาตาร์ซึ่งจะเล่นกันในคืนนี้เวลาสามทุ่มครับความพร้อมของทีมชาติไทยที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าสิบแปดของโลกจะไม่มีอนุชพรหมจันทร์ตัวตบหัวเสาคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บในศึก ซี วี ลีก
Điểm cho Indonesia hai mươi sáu hai mươi lăm.
จนต้องกลับ มารักษาตัวที่ไทยนะครับตอนนี้เราก็มีผู้เล่นเพียงสิบสามคนนะครับแต่ก็ยังมีอนุรักษ์พันรำกฤษดานินสวัยและก็ธนพัฒน์เจริญสุขที่คว้ารางวัลประเภทบุคคลในการแข่งขัน ซี วี ลีกสนามแรกที่แม้เราจะจบที่รองแชมป์แต่ว่าเฮดโค้ชอย่างพักกีวอนก็ได้เห็นจุดอ่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบอลเสิร์ฟที่ต้องเร่งแก้ไขเพราะการเจอกับกาตาร์เหนือกว่าทีมไทยแทบทุกประตูครับกาตาร์อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกและก็มีผู้เล่นสูงใหญ่กว่าโดยเฉพาะตัวบอลเร็วนะครับอย่างโมฮัมเหม็ดอิบราฮิมคนนี้สูงสองร้อยหกเซนติเมตรกับนิโคล่าวาซิกนะครับหัวเสาที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรส่วนตัวเซตก็คือมิลอสเตวานโนวิชครับเขาก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับฉะนั้นเกมรุกของเจ้าภาพก็จะมีความดุดันกันตั้งแต่บอลเสิร์ฟเลยทีเดียวครับแต่ทีมชาติไทยชุดนี้ถือว่ามีวินัยในเรื่องของเกมรับนะครับหากบอลแรกของเราเข้าจุดเนี่ยโอกาสขึ้นเกมทำคะแนนด้วยบอลสั้นหรือว่าการใช้บอลเร็วโจมตีก็น่าจะมีโอกาสลุ้นพลิกชนะเจ้าภาพด้วยเหมือนกันครับเพราะการมาถึงรอบนี้ถือว่าเป็นกำไรของทีมหนุ่มไทยแล้วและก็ไม่มีอะไรต้องกลัวกันอีกแล้วด้วยครับคราวนี้เรามาดูสถิติของไทยกับกาตาร์ในวอลเลย์บอลชายครับเจอกันมาแค่ครั้งเดียวในปี สองพันสิบแปด ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือในศึกวอลเลย์บอล เอ วี ซี ครับเราแพ้ไปสามเซตรวดในการแข่งขันรอบแรกซึ่งเกมนั้นก็มีกฤษดานินสวัยและก็มาวินมณีวงศ์ที่อยู่ในทีมชุดนี้ลงเล่นอยู่ด้วยซึ่งตอนนั้นเราจบอันดับที่ห้านะครับส่วนกาตาร์คว้าแชมป์และผู้เล่นในครั้งนั้นก็ยังอยู่ในทีมชุดนี้ที่เจอกับทีมชาติไทยในเวลาสามทุ่มสี่คนด้วยกันโดยเกมนี้นะครับจะแข่งขันในเวลาสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยคราวนี้มาดูทีมชุดที่สองนะครับที่จะเป็นชุดรุ่นพี่ผสมกับชุดดาวรุ่งชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับที่นำโดยวันชัยทัพวิเศษกัปตันทีมกับจักริดถนอมน้อยตัวตบจากทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ไปแข่งขันคว้าอันดับแปดชิงแชมป์โลกมานะครับก็เตรียมลงแข่งขันในศึกวอลเลย์บอล ซี วี ลีกวันนี้เวลาหกโมงเย็นก็จะเจอกับเจ้าภาพเหมือนกันนะครับแต่เป็นฟิลิปปินส์ซึ่งเกมในสัปดาห์แรกทีมไทยชนะมาสามเซตรวดแต่ว่าเป็นทีมชุดใหญ่ที่เดินทางไปแข่งขันที่กาตาร์สภาพทีมของชุดสองเนี่ยก็ถือว่าต้องการพิสูจน์ฝีมือของตัวเองเพราะต่อจากนี้เขายังมี ศึกชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม และก็วอลเลย์บอลชายเอเชียนเกมที่ประเทศจีนในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ครับ